ถ้าพูดถึงซีรีส์ที่ดูแล้วสนุกและได้ความรู้ไปด้วยก็ต้องเรื่องนี้เลยค่ะสุดปลื้มกับแผ่นดินบายสประกไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ สวัสดีครับร้านแผ่นดินทองคําครับอ๋อสั่งน้ํำขนมเหรอครับออเดอร์มาได้เลยครับเดี๋ยวผมรีบไปส่งให้ถึงที่เลยโอเคครับเอาอ๋อโอเคครับผมแหมแผ่นดินช่วงนี้ขายดีเลยดิอืมแล้วอิงกี้อยากกินอะไรเพิ่มเปล่ามีขนมแปดรูปจากสินค้าเกษตรของเกษตรกรในเขตพื้นที่ไปไดีรูปไม่เพียบเลยนะเลือกเลย อ๋อเลือกอืมได้เราว่าเราอยากกินทองม้วนงั้นอันนี้ละกัน,อนทองม้วนแก้วเจ้าจอมรสกะทิสดหมูหยอง มากเลยอะอันนี้เกษตรกรทําเองจริงดิจริงมาจากที่ไหนอะอันนี้เหรอมาจากสปรกรสุพรรณบุรีอะอพวกเขาทํากันเองเลยนะครั้งแรกที่เราชิมนะอร่อยเราเลยเอามาวางขายที่ร้านเราเจ๋งมากเขาขายดีไหมอะอุ้ยดีมากเลยอันเนี้ยแล้วก็ดูเหมือนจะตกได้อีกคนนึงใครอะเนี่ยตั้งแต่เปิดกล่องมาเห็นยิงกินไม่หยุดเลย แล้วด้อ่านอะไรเนี่ยอ๋อก็มีคนมาคอมเมนต์ว่าที่ดินสอบประกอบที่เขาเอามาแจกเกษตรกรอะมาจากไหนเราก็เลยต้องมาหาข้อมูลหน่อยอะโหเรื่องแค่นี้เองทำไมอิงกี้ไม่ไปถามพี่พี่เจ้าหน้าที่ที่สอบปกอเองอะก็เดี๋ยวเราไปส่งออเดอร์ที่สวนข้างหลังพอดีเลยเห็นว่าพี่พี่เขาลงพื้นที่แถวนั้นด้วยนะ ไปด้วยกันเปล่าได้หรอไปดิไปเดี๋ยวขอจัดออเดอร์นะอืมอย่าก,กินรออืม <laughs> อ่าลืมจ่ายเงนินนะ้วยนะอืม <laughs> อ่ะโอเคอันนี้สองอันนี้สองไปเอานนี้ไปด้วยได้ปะก็ไปดิ <laughs> พ่งกี้เดินช้าเนี่ยลูกค้าเขาก็อรอพอดีดิเราเดินช้าที่ไหนก็แผ่นดินขาวยาวใครจะเดินตามทานันเนี่ยไม่เห็นใจคนตัวเล็กน่ารักแบบเราบ้างเลยน่ารักอืมทำไมอะ่ะเราไม่น่ารักหรอจ้าน่ารักจ้าถ้าไม่น่ารักจะมีคนติดตามเยอะเหรอคอนเทนต์เราก็ดีด้วยอน,นี้ยอมรับเลยจ้าเนี่ยคอนเทนต์ในช่องอิงกี้นะดีมากเลยนะแต่ตอนเนี้ย เราจะไปกันได้ยังลูกค้าก็รออยู่เนี่ยโมจะเดินไปกินไปเดี๋ยวก็ติดคอพอดีหรอกไปดีพูดอยู่นั่นแหละมาเร็วมาเร็วโหกินอิ่มแล้วมีแรงกันดิมาเร็วขนมมาส่งแล้วครับอ้าวแนดมาส่งเองลเลยหรอวันนี้ผมมีผู้ช่วยอะครับใช่แล้วค่ะสวัสดีค่ะอิงกี้นะคะปกติเป็นยูทูบเบอร์ค่ะแต่ว่า วันนี้ไม่ใช่แผ่นดินส่งขนมะคะ่ะอิงกี้เขาเป็นเจ้าหนูจำไม้ครับพอดีว่าวันนี้อยากรู้เรื่องเกี่ยวกับที่ดินสปกรนะครับเลยขอผมมาด้วยจริงๆวันนี้เจอพี่น้ำดีเลยค่ะพี่น้ำพอมีเวลานิดนึงไหมคะพอดีมีเอฟซีของอิงกี้เนี่ยเขาอยากรู้ว่าที่ดินที่สปกรเอามาแจกให้กับเกษตรกรนะคะทําไมมันเยอะแยะไปหมดเลยอะคะ,คะได้ค่ะได้เดี๋ยวอธิบายให้ฟังงั้นเดี๋ยวขออัดวิดีโอไปลงช anel นนด้วยนะคะโอเคค่ะ่งั้นเดี๋ยวนั่งกันก่อนนะนั่งเลยค่ะครับ หนึ่งสองสามคือเรื่องมันเป็นอย่างนี้นะคะการที่สปรกรเนี่ยนำที่ดินต่างๆมาจาัดสรรให้กับกเกษตรกรทั่วประเทศเนี่ยเรามีการแบ่งที่ดินออกเป็น2แบบค่ะคือที่ดินของรัฐแล้วก็ที่ดินของเอกชนค่ะที่ดินของรัฐคืออะไรเหรอคะที่ดินของรัฐหมายความว่า 1. ที่ดินอันเป็นสาธารณาสมบัติของแผ่นดินสําหรับพลเมืองใช้ร่วมกันแต่พลเมืองเลิกใช้ประโยชน์ในที่ดินนั้น2 ที่ดินอันเป็นสาธารณสมบัติของแผ่นดินหรือสำหรับใช้เพื่อประโยชน์ของแผ่นดินโดยเฉพาะหรือที่ดินที่ได้มีการสงวนไว้หรือห่วงห้ามไว้ตามความต้องการของทางราชการเมื่อกระส่วนการคลังได้ให้ความยินยอมแล้วแล้วก็ 3. ที่ดินอันเป็นสาธารณสมบัติของแผ่นดินที่ลกร้างว่างเปล่าหรือที่ดินที่มีผู้เวรคืนหรือทอดทิ้งหรือกลับมาเป็นของแผ่นดินโดยประการอื่นตามกฎหมายทั้งปวง และที่ดินพื้นนั้นอยู่นอกเขตพื้นที่ป่าไม้ถาวรตามมติคณะรัฐมนตรีค่ะแล้วก็ในเขตที่ดินที่อยู่ในเขตป่าสงวนแห่งชาตินะคะตรงนั้นเนี่ยก็จะมีการมอบอำนาจหน้าที่ให้กับสปกรํำที่ดินนั้นมาใช้ในการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมโดยได้มีการออกหนังสืออนุญาตให้เข้าทำประโยชน์ในเขตปฏิรูปที่ดินหรือที่เราเรียกกันว่าสปกรณี่ค่ะแล้วที่ดินของเอกชนล่ะครับ หมายความว่าทางสปปไปหาซื้อมาหรอครับใช่จ้ะเข้าใจถูกแล้วสปกเนี่ยมีการจัดซื้อที่ดินไม่ว่าจะเป็นที่ดินที่เป็นโฉนดหรือที่ดินที่เป็นเอกสารนสสามก่อหรือว่าไปเว้นพื้นที่ดินซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ยเราก็จะมีการนมาจัดสรรให้กับเกษตรกรผู้เช่าที่ดินหรือผู้ที่รายที่ดินทำกินหรือผู้ที่มีการขอขึ้นทะเบียนรับการจัดสรรที่ดินจากสปรจ้ะโดยให้เข้าทำประโยชน์โดยได้รับสิทธิ์การเช่าหรือเช่าซื้อจ้ะโดยแบ่งที่ดินเอกชนของสปป ออกเป็น4ีประเภทค่ะนั่นก็คือ 1. ที่ดินพระราชทาน2ที่ดินราชพัสดุ 3. ที่ดินบริจาคแล้วก็4ที่ดินที่จัดซื้อโดยใช้เงินกองทุนการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมแล้วอย่างนี้คนที่ได้รับการจัดสรรที่ดินก็จะไม่รู้ดิครับว่าตัวเองจะได้รับที่ดินประเภทไหน อ๋อก็เราจะมีการประกาศเขตที่ดินที่จะปฏิรูปก่อนอยู่แล้วก่อนที่เราจะไปจัดสรรให้กับเกษตรกรซึ่งประเทศไทยของเราเนี่ยในแต่ละพื้นที่ก็จะมีในสีรูปแบบนี้แหละแตกต่างกันออกไปในแต่ละพื้นที่แต่ไม่ว่าจะได้รับที่ดินในรูปแบบไหนเมื่อได้รับการปฏิรูปแล้วเกษตรกรก็จะได้รับการจัดสรรในรูปแบบเดียวกันและก็จะมีการส่งเสริมคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้นอย่างแน่นอนค่ะเพราะว่าสปกมีแนวการพัฒนาชีวิต ให้อยู่ดีกินดีแล้วก็ก้าวไปสู่แผ่นดินทองคำนั่นเองค่ะอืมอย่างนี้นี่เองนะคะขอบคุณมากนะคะอินด,ด,ดีค่ะว่าแต่วันนี้ตั้งโรลอัพทำไมเหรอคะจะทำอะไรกันเหรอคะก็พี่มาส่งเสริมเกษตรกร,กรในเขตปริรูปที่ดินจ้ะตอนนี้ก็ร่วมกับหลายหน่วยงานด้วยนะร่วมทำไมเหรอคะนี่อินกีเราทำงานคนเดียวจะไปเท่ากับการรวมความคิดกันหลายกลุ่มเหรอหอ ใช่จ้ะแผ่นดินพูดถูกหลายคนหลายหน่วยงานร่วมมือกันการทำงานก็ต้องดีขึ้นกว่าเดิมอยู่แล้วใช่ตอนนี้ก็ร่วมมือกัน9หน่วยงานแล้วนะม,มีที่ไหนบ้างหรอคะตอนนี้ก็จะมีกรมชลประทานกรมทรัพยากรน,น้ำและกรมพัฒนาที่ดินค่ะแล้วก็มีสำนังกงานการปฏิรูปที่ดินการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคแล้วก็กรมทรัพยากรน้ำบาดาลจ้ะแล้วก็จะมีกรม,ม,มพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงาน ต่อไปก็จะเป็นสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชนที่เขามาสร้างพระอันให้กับคนที่ได้รับการจัดสรรที่ดินน่ะและสุดท้ายก็จะเป็นกรมส่งเสริมการปกครองท้งทองถิ่นน่ะหูยแผ่นดินเก่งอ่ะรู้เรื่องนี้ด้วยหรอรู้ดิก็พี่น้ำอะ่ะเลิกจากงานมาก็มาเลองให้ฟังทุกว,วันแหละออกกว่าสบกเขาทำอะไรบ้างใช่ปะแผ่นดินนี่ทั้งหลอดทั้งเก่งทั้งเท่แบบนี้เป็นแฟนกับอิงไหมค่ะ งายเลยหรอเออแล้วก็นี่น้องอิงกี้คะถ้าเกิดว่าอยากจะทำชาแนลเกี่ยวกับเรื่องของการให้ความรู้สปกรเก็มาถามพวกพี่ได้ตลอดเลยนะเพราะว่ายังมีอีกหลายคนเลยที่ยังไม่ค่อยรู้เรื่องนี้หลายๆคนก็จะได้รู้จักชาแนลของน้องอิงกี้แล้วก็เราด้วยอยู่ร้านเนี่ยก็รู้จักประชาสัมพันธ์ให้ด้วยเข้าใจป้ะได้เลยครับโหแต่ขนมร้านแผ่นดินนี่น่ากินนะคะแหมใช่แล้วครับเมื่อกี้น้องอิงกี้กินหมดตั้งหนึ่งกล่องเลยนะครับโอ้ อุสาทำลายหลักฐานไปแล้วก็ม <c oughs> ันอร่อยเนี่ยคะหยุดกินไม่ได้เลย <c oughs> นี่ถ้าเราอยากกินเพิ่มอ่ะซื้อออนไลน์ได้ปะ <c oughs> ได้ดีเนี่ยในกล่องอ่ะเขาบอกเลยนะว่าขายที่ไหนบ้างแล้วก็มีเบอร์โทรติดต่อเลยนะถ้าอยากกินอ่ะโทรสั่งได้เลยแต่ถ้าอยากกินตอนนี้เดี๋ยวนี้นะครับก็ต้องร้านแผ่นดินทองคำของผลเท่านั้นนะครับโอ้